ฮัลโหลสบายดีเมื่อนีนสิพามาทักลายง่ายๆเนาะลายนี้แม่เฮาเห็ดแปดตองแปดตองแล้วมาบวกสามค่อยสิดแปดตองสองเทืปดสองสิบหกแล้วมาบวกสามเป็น19ตองเนาะหลังจากเาเาห็ดตองตามความยาวที่เ้าต้องการแล้วแถวทำอิฐแถวที่หนึ่งจะเป็นทางหลัง เมนไฮเฮาทักขึ้นสามตรงทักลงตรงหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นสามตรง วันนี้เราจะไปกลับไปทักทักขึ้นเออทักลงหนึ่งทักขึ้นสามทักลงหนึ่งทักขึ้นสามไปจนเมืดแถวเนาะ ต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทั้งหน้าแม่นให้เฮาทักทักลงสามตรงทักขึ้นหาตองทักลงสามตรง นี่เราจะกลับไปเห็ดคืนทักลงหาตองแล้วก็ทักลงสามตองต่อมาจะเป็นแถวที่สามแถวทั้งหลัง แม่ให้เฮาทักขึ้นสามตองทักลงตองหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นสามแล้วก็ทักลงหนึ่ง ทักขึ้นสามทักลงหนึ่งไปจนให้มันมดแถวเนาะทักลงหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นสามทักลงหนึ่งทักขึ้นสามไปจนให้มันมดแถว วันนี้ต่อมาแถวที่ซีแถวทั้งหน้าไม่ไในห้าทักลงสามทักขึ้นห้า ทักลงทักขึ้นห้าทักลงสาม ต่อมาแถวที่ห้าจะเป็นทางหลังไม่ได้เข้าทักขึ้นสามทักลงหนึ่งทักขึ้นสามทับลงทักลงหนึ่งทักขึ้นสมไปจนให้มันมืดแถว ต่อมาแถวที่หกจะเป็นทั้งหน้าเนาะแม่นห้เฮาทักลงสามตองแล้วก็ทักขึ้นหตอง แล้วก็ทักลงสามตองขึ้นหา้ตองลงสามตองแบบสิไปจนให้มันมืดแถวเนาะต่อมาแถวที่เจ็ดจะเป็นทางหลังไม่ให้ฮาทักขึ้นสามลงหนึ่งขึ้นสามลงหนึ่งแบบสิไปจนให้มันมืดแถว ขึ้นสามตองทักลงหนึ่งตองขึ้นสามลงหนึ่ง ต่อมาแถวที่แปดไม่ให้เข้าทักขึ้นสีตรงทักลงสามตรงทักขึ้นห้าตรง เลือดเจ็ดตองเม่นห้เฮาทักลงสามตองแล้วก็ทักขึ้น4ตองต่อมาจะเป็นแถวที่9้าแถวทางหลังเนาะเม่นให้เฮาทักอ่าทักขึ้น3มตอง ลงหนึ่งตองขึ้นสามตองลงหนึ่งตองขึ้นสามตองไปจนให้มันมดแถวเลยเนาะ บันนี้มนแม่แถวที่สิบเนาะแถวที่สิบจะเป็นทั้งหน้าแม่ให้เท้าทักขึ้นสี่ตองลงสามตองแล้วก็ทักขึ้นหาตอง มันจะเหลือเจ็ดแถวเจ็ดตองทางท้ายเนาะเม้นห้เฮาทักลงสามตองแล้วก็ขึ้นสี่ตองเนาะวันนี้จะเป็นแถวสิบเอดแถวสิบเอดจะเป็นทางหลังเนาะเม้นห้เฮาทักขึ้นสามตอง ถักลงตองหนึ่งขึ้นสามลุงหนึ่งแบบซีไปจนให้มันมดแถวเลยเนาะ วันนี้จะเป็นแถวที่12แถวที่12แถวสุดท้ายแล้วเนาะจะเป็นทั้งหน้าแม่นให้เฮาทักขึ้น4ตองทักลง3ตอง ทักขึ้นหาตองอันนี้มันจะเหลือเจ็ดตองสุดท้ายไม่ห้เฮาทักขึ้นอันทักลงสามตองแล้วก็ทักขึ้นสี่ตอง เวลาเ้าทักออกมามันก็จะเป็นลายแบบซีเนาะแบบลายสานะนะอ,นอันนั้นลายนี่มีแต่12แถวนึงเนาะแถวทําอิดแล้วก็ไปหอด12 12แล้วก็ขับขึ้นไปทําอิดขึ้นนะอันนี้จะเป็นทางหน้าเนาะอันนี้จะเป็นทางหลังลายนี้ง่ายๆเนาะมีแต่ทักขึ้นทักลุงซื่อๆลายนี่นะโอเคหวังว่าเพื่อนๆทรงสิมากลายนี้เนาะ